สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีนะคะ ในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม 563 Channel ค่ะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกปักษ์แรกนะคะนับตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 ธันวาคม ปี 2567 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีธนู หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ไปจนถึงวันที่ 14 มกราคม โดยประมาณนะคะ ก็เอาละค่ะชาวธนูคะที่แม่หมอตั้งชื่อคลิปนี้เอาไว้นะคะว่าน่าจะเป็นจุดที่วัดใจของคุณนั้น ก็เป็นเพราะว่าในตอนนี้นะคะ ดาวพฤหัสบดี ดาวประจำตัวของชาวธนู จะโคจรถอยหลังอยู่ในตำแหน่งอริค่ะ ส่วนดาวพุธดาวเจ้าเรือนการงาน ก็โคจรถอยหลังอยู่ในวินาศดาวอังคารนะคะ จะเป็นดาวอีกหนึ่งดวงที่โคจรถอยหลังอยู่ในตำแหน่งมรณะ จึงนับว่าน่าจะเป็นจังหวะเวลาที่ชาวธนูโดยส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งก็ไม่ใช่ว่าจะเกิดกับทุกคน เอาล่ะอาจจะเป็นท่านที่ทางทักษะคุณตกภูมิไม่ดี หรือว่าดาวเดิมในพื้นชะตาของคุณไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ตรงนี้ก็ถือว่านะคะ ดวงดาวที่โคจรนั้นอาจจะส่งให้เจ้าชะตาในช่วงนี้ คุณจะตกอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างเปราะบางนะคะ อาจจะมีความอ่อนแอท้อแท้ได้ง่าย บางครั้งบางทีนะคะ ก็ถือว่าปัญหาจะรุมเร้ารายล้อม จนคุณยังหาทางออกไม่เจอนะคะ ยังไงแม่หมอก็ขอให้กำลังใจนะคะ ขอให้ชาวธนูจงอดทนฝ่าวิกฤตในช่วงนี้ไปให้ได้นะคะ อย่างน้อยค่ะหลังวันที่ 16 ธันวาคมนะคะ เมื่อดาวอาทิตย์ได้ย้ายราศี แม่หมอก็มองว่านะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้น ชะตาชีวิตของคุณก็จะได้เห็นหนทางที่สว่างมากขึ้นนะคะ เอาล่ะในช่วง 15 วันแรกของเดือนธันวาคมนี้ ยังไงคุณก็จะต้องมีสติอดทนนะคะ และก็พยายามอย่าพูดมาก อย่าพูดเยอะ ใครที่ทำงานแล้วถูกเจ้านายโขกสับกดดันยังไง ก็จะต้องอดทนนิ่งๆนะคะ ก้มหน้าก้มตาทำงานของเราไป อย่าได้ไปเถียง อย่าได้ไปอธิบาย เพราะว่าดาวพุธที่โคจรเป็นวินาศนั้น ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้คำพูดคำจาของเราในช่วงนี้จะไม่ค่อยมีน้ำหนักนะคะ หรือว่าจะมีการสื่อสารที่ผิดพลาดได้นะคะ หรือหากเราจะแปลความหมายตีความนะคะ ให้ดูซอฟต์ลงหน่อย ให้เบาลงมาหน่อย ก็สามารถที่จะแปลได้นะคะ ว่าในช่วงธันวาคมนี้ ชะตาชีวิตของชาวธนูอาจจะดูเรื่อยๆ เรียบๆ ไม่ค่อยขยับไปไหน เมื่อวานเป็นยังไงวันนี้ก็จะยังเป็นเช่นนั้น บางท่านนะคะ คุณก็จะเบื่อหน่าย จะขี้เกียจ หรือจะรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะคะ ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรนะคะ มันก็เลยอาจจะส่งผลให้ความก้าวหน้า ขยับขยายในชีวิตของคุณนะคะ ในช่วงนี้จะมีค่อนข้างน้อยนั่นเองนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะชาวธนูในเดือนธันวาคมนี้ แม่หมอก็มองว่าอาจจะยังเป็นอีกหนึ่งเดือน ที่คุณจะต้องเหนื่อยจะต้องออกแรงก่อน ถึงจะมีรายได้มีรายรับที่เพิ่มพูนมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนธันวานะคะ ดาวศุกร์นั้นจะยังโคจรเป็นมหาจักรทับลัคนาเกิด มหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง ก็แปลว่าเจ้าชะตาจะต้องสู้จะต้องเหนื่อยก่อน จึงจะได้เงินทองลาภผลก้อนใหญ่เข้ามา และก็ในวันที่ 5 ธันวาคมที่จะถึงนี้ ดาวศุกร์ก็จะย้ายราศีนะคะ จะย้ายเข้าไปอยู่ในตำแหน่งการเงิน และก็ยังมีมาตรฐานเป็นเทวีโชคค่ะ ดังนั้นเนาะชาวธนูคะ เมื่อคุณได้ผ่านวันที่ 5 ธันวาคมไปแล้ว ในเรื่องของโชคลาภเงินทองรายได้นะคะ ก็จะมีความโดดเด่นมากขึ้นค่ะ หลายคนหลายท่าน คุณกำลังจะได้รับผลตอบแทนนะคะ จะได้เงินจะได้โชค หรือจะได้รับในสิ่งที่คุณมุ่งหวังกันสักทีหรือใครนะคะ ที่ก่อนหน้านี้เนาะคุณมีเรื่องของคดีความ มีการฟ้องร้องยังไง ก็มีโอกาสจะได้รับเงินทดแทน เงินค่าเสียหายต่างๆค่ะ เอาล่ะ ถึงแม้ว่าดาวหลายดวงนะคะ อาจจะยังไม่ได้โคจรเกื้อหนุนคุณนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ก็จริง แต่เมื่อดาวพระเกตุได้ย้ายราศีนะคะ ในวันที่ 4 ธันวา ดาวศุกร์ได้ย้ายราศีในวันที่ 5 ธันวาแม่หมอก็มองว่าหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ยังไงก็ขอให้ชาวธนูเนาะจงอดทนผ่านจุดวัดใจนี้ไปให้ได้ก่อนนะคะ และเมื่อคุณผ่านกลางเดือนธันวาคมไปแล้ว คุณก็จะได้พบแสงสว่าง จะมีสิ่งที่เข้ามาช่วยเกื้อหนุน ให้คุณจะสามารถหลุดออกจากความกดดันในช่วงนี้ไปได้นะคะ ดวงการงาน ดาวพุธนะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานก็จะยังโคจรถอยหลังอยู่ในตำแหน่งวินาศ ดังนั้นเนาะชาวธนูในระยะนี้คุณก็จะต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการเจรจาการสื่อสาร เอกสาร การลงนาม ข้อตกลงต่างๆกันให้ดี เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่จะเกิดความผิดพลาดเกิดความเสียหายได้นะคะ ใครนะคะที่บังเอิญว่าคุณนั้นมีเจ้านายที่อารมณ์รุนแรง ไม่ค่อยมีเหตุผลยังไง ช่วงนี้ก็จะต้องนิ่งๆเงียบๆเข้าไว้ อย่าได้ไปออกหน้าในเรื่องนั้นเรื่องนี้ เพราะมันจะทำให้ชาวธนูนะคะ จะตกเป็นแพะรับบาป หรือจะซวยเอาได้นะคะส่วนในท่านที่ค้าขายทำธุรกิจนะคะ ถ้าหากคุณทำออนไลน์อยู่ก็อาจจะไม่ได้รับผลกระทบมากนักนะคะ แต่ถ้าหากคุณค้าขายแบบมีหน้าร้าน บรรยากาศก็อาจจะดูซบเซาลงไปบ้าง อาจจะต้องไปเจอกับลูกค้าที่ปัญหาเยอะจุกจิกกวนใจ ยังไงก็จะต้องประคับประคองกันไปก่อนนะคะ 5 ธันวาคมค่ะชาวธนู ดาวพุธก็จะกลับมาโคจรเดินหน้าได้นั่นก็แปลว่าความก้าวหน้าขยับขยายก็จะเริ่มทยอยเข้ามาเช่นกัน สิ่งใดที่เคยแย่ก็ถือว่าจะค่อยๆคลี่คลายได้มากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ตลอดเดือนธันวาคมนี้ ตัวของชาวธนูนะคะ คุณจะต้องระวังจะตกงานแบบกระทันหัน หรือจะมีเรื่องไม่คาดฝันเกี่ยวกับงานที่ทำอยู่กันด้วยนะคะ ดวงการเงินสำหรับในเรื่องของเงินทองการหารายได้ของชาวธนูนั้น แม่หมอยังมองว่าเป็นจุดที่คุณยังพอไปต่อได้นะคะ เพราะว่าอย่างน้อยดาวศุกร์ก็จะยังโคจรอยู่ในภพเรือนที่ดี ส่วนดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนการเงิน ก็ยังโคจรเดินหน้าได้อยู่นะคะ นั่นก็แปลว่ายังมีเงินทองยังมีรายได้ไหลเข้ามาเติมอยู่เรื่อยๆ แต่ทีนี้เนาะมันจะมากหรือว่าน้อยนั้น อาจจะต้องดูความขยันขันแข็งของเราประกอบด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะชาวธนู สิ่งที่แม่หมอมองว่าน่าจะช่วยเสริมโชคเสริมลาภเสริมความสำเร็จให้กับคุณ ก็จะเป็นดาวพระเกตุนะคะ ที่กำลังจะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งลาภะในวันที่ 4 ธันวาคมจึงนับว่าจะเป็นจังหวะที่เจ้าชะตา หากได้ไปขอพรจากพระนะคะ ขอโชคขอลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็มีโอกาสที่จะสมหวังปังเฮงนะคะ มีเปอร์เซ็นต์นะคะ ที่จะได้ในสิ่งที่ปรารถนาเพิ่มมากขึ้น เพราะคุณนั้นมีดาวเทพเทวดานะคะ ไปโคจรอยู่ในตำแหน่งแห่งโชคลาภ จึงถือว่าบุญที่เคยทำจะหนุนนำให้พบกับความสำเร็จและก็จะเป็นจุดที่ช่วยให้ชาวธนูนะคะ ยังมีเกณฑ์ที่ดี เกี่ยวกับโชคลาภลาภลอย อาจจะได้เงินได้โชคแบบฟลุกๆก็ได้ บางท่านนะคะ คุณก็จะได้เงินจากการทำงานมากขึ้น หรือกำลังจะมีข่าวดีนะคะ เกี่ยวกับผลประโยชน์ เกี่ยวกับภาระหนี้สิน และในหลายท่านนะคะ ก็ถือว่าคุณจะได้เงินที่หวังที่รอบางครั้งบางคราวนะคะ ลูกหนี้เก่าๆ ก็อาจจะเอาเงินที่เคยยืมคุณไป มาใช้หนี้ให้กับคุณในบางส่วนก็ได้นะคะ ดวงความรักเมื่อดาวศุกร์นะคะ ไปโคจรอยู่ในตำแหน่งการเงินนั้น ก็แปลว่าเงินทองรายได้นี่ล่ะค่ะ ที่จะมีผลต่อความรักและความสัมพันธ์เอาล่ะ บางคู่เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะทะเลาะกัน เพราะว่าผลประโยชน์ไม่ลงตัว จะมีปากเสียงกันบ่อยขึ้นนะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณจะรู้สึกอึดอัดหัวใจ พูดอะไรออกไปนะคะ แต่อีกฝ่ายนั้นจะไม่ค่อยยอมรับฟัง และมันก็แน่นอนนะคะ ว่ามันอาจจะมีโอกาสที่ทำให้คุณและคู่จะเลิกรากันก่อนสิ้นปีนี้ก็ได้นะคะเนื่องมาจากดาวพุธนะคะ ก็ยังโคจรเป็นวินาศอยู่ด้วยค่ะ ส่วนใครที่ยังโสดนะคะ ช่วงนี้ยังไงจะต้องระวังตัวระวังใจกันนิดนึงนะคะ เพราะการที่คุณไปคบไปคุยกับใครนะคะ ก็มีโอกาสจะตกเป็นตัวสำรองนะคะ หรืออาจจะตกไปเป็นรักซ้อนของคนอื่นก็ได้ส่วนในคู่ที่ยังรักกันยังแคร์กันนะคะ ถ้ามีโอกาสก็ลองชวนกันไปเที่ยวนะคะ หรือว่าลองวางแผนกันไปก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ค่อยเดินทางนะคะ ไปท่องเที่ยวด้วยกันในช่วงวันหยุดยาว ในช่วงสิ้นปีนี้ก็ได้นะคะ ดวงสุขภาพ ชาวธนูคะในตอนนี้นะคะ ดวงดาวก็กำลังโคจรถอยหลังอยู่ในตำแหน่งที่เสียหายหลายดวงทีเดียวมันก็เลยส่งผลให้คุณนั้นอาจจะเป็นลัคนาราศีที่มีความสุ่มเสี่ยงเนาะทั้งในเรื่องของสุขภาพและความเสียหาย ดังนั้นแม่หมอก็ขอให้ชาวธนูทั้งหลาย ช่วงนี้จะต้องใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะ เพราะอาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณจะต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะคะ จะป่วยไข้ไม่สบาย และบางครั้งบางทีนะคะ ตัวของเจ้าชะตานั้นก็อาจจะกลายเป็นคนที่ขี้หลงขี้ลืมนะคะไม่ว่าจะลืมกุญแจบ้านลืมกระเป๋าสตางค์ลืมโทรศัพท์ก็ได้ และก็นะคะ ถ้าหากในช่วงนี้มีคนเข้ามาก่อกวน มาสร้างความวุ่นวายยังไงนะคะ ชาวธนูก็อย่าได้ไปถือสา อย่าได้ไปแคร์กับคำพูดของคน เพราะถ้าหากใจเรานิ่ง เดี๋ยวเขาก็จะเหนื่อย และก็หยุดไปเองนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนธันวาคม ปี 2567 นะคะเอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะแม่หมอรบกวนเนาะช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะหรือหากท่านใดค่ะที่ใจดีกว่านั้นก็สามารถที่จะช่วยสนับสนุนช่องของเรานะคะด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะช่วยกันเขียนคอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะยังไงแม่หมอก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องPKIM 563 Channel ด้วยค่ะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ